ศรีขอรภูมิครับ โอ้ เย็นสบาย อืม ผู้โดยสารรอเยอะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีศรีขอรภูมิที่นี่สถานีศรีขอรภูมิ ก่อนที่ผู้โดยสารจะลงจากรถโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านนะครับที่ติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ หัวจอดเทียบในชานชาลาลำที่หนึ่งในขณะนี้นะครับเป็นรถเร็วเที่ยวล่องหนสี่สามหก
โอ้ สถานีเขาทำดีมากเลยนะครับ
รับส่งผู้โดยสารจากปลายทางกรุงเทพ มีตั๋วใช้ในการโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นชานชาลาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ดูร่มเย็นมากครับ
Attention please welcome to Sikhorapum Station. Please check your belongings before leaving the train. The Railway of Thailand appreciate your patronage and hope to serve you again. Thank you. และเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ขอความร่วมมือท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับ
นี่ป่ะครับ
กรุณาสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาเดินทางด้วยนะครับ และกรุณาอย่าใช้บันไดทางขึ้นลงหรือข้อต่อของรถที่โดยสาร หากพลาดพลั้งมาท่านได้รับอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ
Giờ em hảละละงาพาไกnhung แน่คุณสองเวีย เราไกลบนเก้าเองดังไง เออสามเออเออ
เปิดแป๊บเดียวเต็มคันแล้วครับ อืม
ออกจากศรีขอรภูมิไปแล้วนะครับจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสุรินทร์ ลำชี กระสัง เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ ศรีขอรภูมิในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังเป็นยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกครับ ศรีขอรภูมิขอขอบคุณครับ
อ่าน้องควายครับ โอ้กินหญ้าน่ารักเลย